โตเร็วก็คืออัตราการแลกเนื้อใช่ไหม
ใช่ใช่
มันอ้วนง่ายใช่ไหม
อ้วนง่าย
อ๋อ
จะเดิน
ครับผมแต่ถ้าเป็นบราห์มันนี่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่
ครับผม
ครับ
คิดว่าเรามาถูกทางไหมครับที่เรามาใส่โกเบนี่
ครับ มาถูกทาง โกเบเลี้ยงง่ายโตเร็ว
ครับผม เลี้ยงง่ายโตเร็ว
เอาขอตั้งใจเรียนแม่ทำงานเหนื่อยแล้วส่งได้แค่ลูกเรียนได้วิชามีความรู้จะไปทำงานดีๆ
ครับผม
จ้าอยู่อย่างพ่อแม่มีงานใช่ไหมเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัวไปมาถึงบ้านก็ช่วยพ่อแม่
ครับผม
จะได้ดีจะได้รู้จักคุณค่า
ครับผม
จ้า
เด็กบางคนไม่อย่างนี้นะ
ไม่ลูกสอนอยู่ลูกเอ้ยนี่
ครับผม
ช่วยงานก่อน
ฉะนั้นก็ฝากถึงลูกๆหลานๆเนาะ
ลูก
ถ้าคุณไม่อยากลำบากคุณก็ต้องตั้งใจเรียนเนาะ
หลาน จ้า ตั้งใจเรียนเพราะว่าพ่อแม่ตั้งใจส่ง
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยนะครับ
อ๋อก็พ่อแม่ตั้งใจส่งกันทุกคน ลูกครูว่าอะไรก็ทำตามแล้วก็ถามครูนะลูก
สวัสดีครับคุณอา ที่นี่ที่ไหนครับ
โอ้ที่นี้
บ้าน
บ้านหนองแล้งครับ
ตำบล
ตำบลหนองไผ่ล้อม
อำเภอ
อำเภอสำโรงทาบครับ
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับผม
คุณอาชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเจริญครับ
จะเรียนนะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ อันนี้คือแหล่งอาหารของที่นี่ เคยปลูกพวกหญ้าพวกข้าวโพดให้วัวมาก่อนไหมครับ
ทุกปีเลยครับปลูกทุกปีแถวนี้
ทำทุกปีเลย
ครับทำทุกปี
ทำไมปีนี้มันระหองหองเหงจังเลยครับ
เราเองเลย ไม่ค่อยขึ้น
<laughs> ไม่ค่อยขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นจากอะไรครับคุณอา
เป็นจากเม็ดข้าวโพด ค้างปี
อ๋อ
เม็ดข้าวโพดปีที่แล้วไม่ได้ซื้อเลยปีนี้
มีอย่างนั้นด้วย
ครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อพันธุ์
ครับผม
มาใหม่
ครับผมอันนี้คุณอาปลูกหญ้าอะไรครับนี่
พันธุ์เก่า อันนี้มันเป็น เอ๊ะเขาเรียกว่าหญ้าอะไรเหรอ
กินนี่ไหม
เออสวิตจัมโบ้
สวิตจัมโบ้
ครับมันโตเร็ว
โอ้ มันโตเร็ว
ครับ
15 วันได้เกี่ยวแล้วโอ้
ใช่15 ถึง 20 วันได้เกี่ยวแล้ว
ครับผม
มันขึ้นเร็วนะครับ
หญ้าตัวนี้แหละครับ
ครับขึ้นเร็ว
สวิตจัมโบ้
เม็ดเหมือนกับเม็ดข้าวโพดเล็ก
ต้องให้แก่ไหมหรือว่ายังไง
ๆไม่
งานนี้แหละยายให้ออกดอกไง
นั่นนี่พอดีเลย
พอออกดอกแล้วมันจะเปรี้ยวเพราะว่างั้นนะ
อ๋อ
เราเริ่มออกดอก
งานนี้แหละ
ครับผมคือถ้าออกดอกอย่างนี้นะ มันจะอะไรนะครับ
เพราะว่ามันจะเปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวอ๋ออย่างนั้นอีก
ครับ
<laughs> กินดูสิ
<laughs> ก็ว่าอย่างนั้น
<laughs> อ๋อ
เนี่ยหญ้าแบบนี้วัวกินดี
หญ้าสวีทจัมโบ้นี่แหละครับ
ครับ
อ๋อ
แบบนี้
เวลาที่คุณอาตัดแล้วนี่อีกกี่วันถึงได้เก็บเกี่ยวครับ
ก็เหมือนเดิม
มันเลย15 วัน
15 วันเองนะ
ครับ
จ้าถ้าใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้15
15 วัน
วันใส่ขี้วัวขี้นิดได้ก็15
15วัน
ครับผม
นี่ปลูก
อันนี้ตัดมากี่รอบแล้วครับ
เพิ่งตัด
เพิ่งตัด
รอบแรก
รอบแรก
รอบแรกจ้าที่
อ๋อแต่ยังไม่รู้ว่าจะ15 วันจริงหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็ปลูก
ปีที่แล้วก็ปลูกเหมือน
ปลูก
จ้า
กัน
15 วันไหม
15 วันเหมือนกัน
15 วัน
สูงขนาดไหนครับ 15 วัน
เกี่ยวแล้ว ตอนแรกโอ้ถ้าสูงก็สูงนะถ้าสมบูรณ์มันจะสูงอย่างนี้แหละสมบูรณ์
นี่สูง
ไม่ถ้าเกิดว่า15 วันที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยสูงประมาณไหนครับ
ประมาณนี้แหละ
เท่านี้เลย
ประมาณเอว
จ้า
อ๋อ
ประมาณเอวนี่
ผมว่าถ้างั้นหญ้านี้ตอบโจทย์นะ
ตอนแรกนะตอนแรกเอ๊ะหญ้ามันจะได้เกี่ยวได้ไง15 วันนี่น่าเชื่อไหม
แต่มันขึ้นเร็ว
พอมันได้ขึ้นเร็วมันขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ 15 วันยังเขาว่าเลย
ปุ๊บเลย มันก็แป๊บเดียว
สวิตจัมโบ้เนี่ยครับ
แป๊บเดียว
สวิตจัมโบ้
สวิตจัมโบ้อ๋อ
ครับ
ทันเกี่ยวทันอะไร
ครับผมคุณอาเคยปลูกหญ้าอย่างอื่นมาก่อนไหม
เคยปลูก พวกเกนนี่พวกนี้เหรอครับ
จินนี่จินนี่เคยปลูก
เกนนี่ก็ปลูก
ไม่ดีเท่าไอ้สวิตจัมโบ้ใช่ไหม
ครับ
แต่จินนี่ถ้าเกิดแล้วได้กินนานแต่สวิตจัมโบ้อย่างดีถ้า3
ครับ
ครั้งตัดแล้วมันก็หายไง มันจะไม่ค่อยเกิด
มันไม่ค่อยขึ้นแล้ว
เก็บได้
อ๋อ
ที่ 3 ครั้ง
ได้ 2-3 ครั้งแค่นั้นเอง
งอกได้ที่3 ครั้ง
คือรอบหนึ่งได้ 3 ครั้ง
ตัดแล้ว จ้ะ
ใช่
ก็ไม่ขึ้นละ
ไม่ขึ้นแล้ว
แต่ถ้าเป็นหญ้าอะไรเมื่อกี้นะครับ หญ้ากินนี่
กินนี่กินนี่
อันนี้ยังไงครับ
กินได้ตลอดทั้งปี
ทั้งปีเลย
<laughs> ใช่
ทั้งปีไปเรื่อยๆเจ้านู้นเห็นไหมสวนนู้นอ่ะทั้งปีไม่ต้องปลูกอีกเลย
แต่ว่า <laughs> ครับผม แต่ว่าไม่เร็วเท่า 15 วัน
ถ้าเกี่ยว จ้ะแต่
ใช่
อ๋อ
ถ้าสมมติจินนี่เนาะ30เป็น3 เดือนไหม ถึงไหม ถ้า3 เดือนได้เกี่ยวแล้วได้เกี่ยวเลยทั้งปีทั้งนั้นเลย
ตอนนี้คุณอาจะเอาหญ้าไปให้วัว
ไปไว้ให้วัวครับ
ตอนเย็นๆเนาะ
เด็กก็เอา ครับเย็นๆจะเอาวัวเข้าคอกแล้วครับ
ครับผม
เย็นมากแล้ว เอาไปใส่ กระถางไว้
ใส่รางอาหารไว้
ทางอาหารนะ
อย่างนี้วิ่งเข้าคอกเลยใช่ไหม
ใช่วิ่งเข้าคอกเลย
<laughs> เหมือนตัวเมื่อกี้ที่อยากจะเข้าคอกใช่ไหม
ใช่
อ๋อใส่ทุกวัน
ทุกวัน
ผมว่าถ้าอย่างนี้นะ ไม่ได้ลงทุนเท่าไหร่นะ
ครับ
อันนี้คือเราปลูกหญ้าเนาะ
ครับ
ลงทุนค่าเม็ดพันธุ์เท่าไหร่ครับคุณอา
ปลูกยาก ค่าเม็ดพันธุ์ก็ไม่แพงนะโล 50 บาทโล70 บาท50บาท
ลงทุนกี่กิโลครับนี่
อันนี้ลงทุน2 โล
2 โล 120 บาท
ครับ
อ๋อไม่เท่าไหร่เนาะ
ไม่เท่าไหร่
สำหรับอาหารให้วัวเนาะ
ครับ
15 วันได้เกี่ยว
ครับ
แต่ว่าได้แค่ประมาณ3 รอบเนาะ
3 โล
ครับผม ก็พอให้ได้กินเนาะคุณอาเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะต้องกินแบบอิ่มเลย
<laughs> ไม่ใช่หรอก
การที่เราเอาหญ้าให้กินตอนเย็นเนี่ยมันเข้าคอกง่าย
ใช่มันเข้าง่ายครับ เพราะมันเคยตัวไงมันเคยได้กินไง
ครับผม
ถ้าปล่อยปุ๊บก็วิ่งปุ๊บเข้ามาเลย
วิ่งเข้าคอกเลย
วิ่งเข้าคอกเลย
ไม่มีคำพูดคำจาเลย
ใช่
<laughs> โอ
มันเค้ยได้กินไง
ครับผม แล้วเคย ผสมอะไรให้กินไหมหรือธรรมชาติอย่างนี้เลย
ก็ มันจะ นานๆจะให้กินทีนึงพวกลำพวกนี้
ครับผม
ครับ
อ๋อก็คือให้กินรำ
ครับ
ไม่ได้ซื้ออะไรให้กินเนาะเป็นของที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับผม บนเนินนี้ก็เป็นหญ้าเนเปีย
ครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยานิเปียไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่เคยเจอราคาวัวถูกขนาดนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยเลยบ่
ครับแต่ปีนี้โอ้สุดๆเลย ปีนี้
ตั้งแต่ราคาถูกมานี่ได้ขายบ้างยังครับ
ขายไปตัวหนึ่ง
ได้ราคาเท่าไหร่ครับคุณอา
ได้ราคา20,000กว่าตัวผู้
ตัวผู้
ครับ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับ ขึ้นทับได้แล้ว
โอ้งั้นก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยสิ
เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ถ้าเทียบช่วงมีราคานี่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณอา
โอ้ยอยู่ประมาณ40,000ประมาณ40,000กว่า
ได้เลยใช่ไหม
ตัวใหญ่ขนาดนั้นครับ
ครับผม พอถึงราคาถูกก็ถูกจริงๆเลยเนาะ
ใช่
ครับผม
ถูกจริงๆ
ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ขายเลย
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่มีราคาเนาะ
ยังไม่มีราคา
ครับผม
ขนาดพ่อค้ายังไม่ค่อยมาซื้อเลย
อ๋อ
ไม่ค่อยเห็นพ่อค้ามาซื้อ
ทุกวันนี้เนี่ย
ใช่
ไม่มีคนวิ่งมาซื้อวัวเลยนะ
ไม่ค่อยมีคนวิ่งมาหาซื้อวัวเลย
ครับผม
มันเอาไปแล้วมันขาดทุนก็ว่างั้น ราคามันตกมากเลย
อ๋อ เขาบอกว่าเอาไปแล้วขาดทุน
ใช่
โอ้โห ผมเพิ่งเคยได้ยินนะ ว่าในฮ้อยนี่มีขาดทุนด้วยนะ
โอ้ยขาดทุน
แต่ผมเชื่อน่าจะเป็นเรื่องจริงแหละ
เนาะ
เพราะว่าราคาตัววัวนี่มันผันผวนจริงๆเนาะ
ใช่ ก็มันไม่มีหญ้าเนาะ มันหญ้ามันเกือบจะตายหมดแล้ว ช่วงนี้
ครับผม แสดงว่าไปผูกก็ไม่ค่อยได้กินอะไรเลย
ไม่ได้กิน
ก็ได้แค่อะไรนะ ออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกาย
อ๋อ ครับผม เขาบอกว่าเวลาวัวกินอิ่มๆนี่เจ้าของมีความสุขมากเลยใช่ไหม
ใช่ เจ้าของมีความสุขมาก เห็นวัวได้กินอิ่ม
คือเห็นคุณป้าบอกว่า มีลูกเรียนด้วย
มีลูกเรียน อ๋อ ขอตั้งใจเรียน แม่ทำงานเหนื่อยแล้ว ส่งได้แค่ลูกเรียน ได้วิชามีความรู้ จะไปทำงานดีๆ
ครับผม
จ้า อยู่อย่างพ่อแม่มีงานใช่ไหม เออ เกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัวไป มาถึงบ้านก็ช่วยพ่อแม่
ครับผม
จะได้ดี จะได้รู้จักคุณค่า
ครับผม
จ้า
เด็กบางคนไม่อย่างนี้นะ
ไม่ ลูกสอนอยู่ลูกเอ้ยนี่
ครับผม
ช่วยงานก่อน
ฉะนั้นก็ฝากถึงลูกๆหลานๆเนาะ
ลูกๆหลานๆ
ถ้าคุณไม่อยากลำบาก คุณก็ต้องตั้งใจเรียนเนาะ
ตั้งใจเรียน เพราะว่าพ่อแม่ตั้งใจส่ง
โอ้ คำพูดนี้ดีมากเลยนะครับ
ก็พ่อแม่ตั้งใจส่งกันทุกคน กลัวลูก เออ ครูว่าอะไรก็ทำตาม แล้วก็ถามครูนะลูก บอก อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอาจารย์ ตอนรุ่นพ่อแม่ใช่ไหม กลัว
ครับผม
พอออกจากโรงเรียนแล้วก็คิดได้ เราไม่น่ากลัวอาจารย์นะ รู้อะไรก็ อยากรู้อะไรก็ถาม
ครับผม
จ้ะ นี่ก็แนะนำลูกไป อยากรู้อะไรก็ถามอาจารย์เอาลูก
ครับผม
พ่อแม่ก็สอนไม่ได้แค่นี้แหละเพราะความรู้มันอยู่แค่นี้
ครับผม เราทำเท่าที่เราทำได้จริงๆเนาะ จ้ะ ครับผม มีหน้าที่ส่งเสียกับ
มีหน้าที่ส่งเสีย
ให้คำสอนเขาเนาะ
ให้ตั้งใจเขาเรียน ให้ตั้งใจเรียนเรียนให้จบจะได้ทำงานสบายๆ
ครับผม ครับผม ตอนนี้คุณอากำลังตักน้ำให้วัว
ตักน้ำไว้ให้วัว
ครับผม
ครับ
คุณอาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ก็มีบราห์มัน
บราห์มันกับ
ครับ โกเบครับ
โกเบ
ครับ
ทำไมถึงได้เลี้ยงโกเบครับคุณอา
ก็สีสวย สีดำ
อ๋อ <laughs> สีสวย สีดำ
สีดำ
ครับผม ช่วงนี้วัวค่อนข้างที่จะราคาถูกเลยเนาะ
ครับ
ครับผม สำหรับคุณอาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาถูกมาก ก็มาซื้อเยอะ ก็ไม่กล้าปล่อย ราคามันตก ราคาตกเยอะเลย
ราคาตกเยอะเลย
ครับ
จากที่เคยขายได้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
จากที่เคยขายได้ 40,000 ก็ตกอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท ราคาตกเยอะ
ครับผม
ก็เลยไม่อยากขายแล้ว
หายไปครึ่งหนึ่งเลย
ครับ หายไปครึ่งหนึ่งเลย
ครับผม แล้วคิดว่าจะขายช่วงไหนครับถ้างั้น
ก็ต้องรอดูเป็นช่วงอะ รอดูโอกาส ราคามันน่าจะขึ้นนะ
มันน่าจะขึ้นใช่ไหม
น่าจะขึ้น ก็เลยลองเลี้ยงๆ ดูไป
ครับผม ครับ ตอนนี้เหลือวัวอยู่กี่ตัวครับคุณอา
11 ตัวครับ
11 ตัว
ครับ
อ้าว แล้ววัวอยู่ไหนครับนี่
ผูกอยู่ข้างนอกนู่น
อ๋อ
ผูกไว้อยู่ข้างนอก
ครับผม
ยังไม่ได้เข้าคอก
เราก็เตรียมน้ำไว้ให้วัว
ครับ เตรียมน้ำไว้ให้วัวก่อน
ครับผม ได้ซื้ออะไรให้วัวกินบ้างไหมครับนี่
ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ทุกวันนี้หญ้ากับฟางอย่างเดียวเลย
ครับ หญ้าไม่ค่อยมี
อ๋อ ตอนนี้คุณอาปลูกหญ้าเลยเนาะ
ครับ หญ้าไม่ค่อยมี
แล้วก็ปลูกข้าวโพด วัวที่นี่ก็ให้กินแค่หญ้ากับฟาง
ครับ
ครับผม ราคาค่อนข้างถูกแล้วนะคุณอาเนาะ ครับผม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับนี่
ก็มีเหนื่อยมีท้อบ้างแหละ ต้องสู้อะ ยังไง ต้องสู้ ต้องขยันไว้ก่อนนะ
โอ้ ดีมากเลยเนาะ
เพื่อความอยู่รอดเนาะ
เพื่อความอยู่รอดเลยเนาะ จากเมื่อก่อนคิดว่าการเลี้ยงวัวนี่สร้างรายได้ได้เลยเนาะ
ใช่
ครับผม
สร้างรายได้ดีเนี่ย
ดีเลยใช่ไหมครับเมื่อก่อน
เมื่อก่อน
ทุกวันนี้ล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณอา
ทุกวันนี้ก็พอไปได้
พอไปได้ใช่ไหม
ครับ
คุณอาได้ซื้อวัวแพงๆ มาเลี้ยงไหมครับ
ไม่เคยซื้อเลยครับ
ไม่เคยซื้อเลย
ครับ
อ๋อ เป็นสายพันธุ์ที่พัฒนามาเอง
พัฒนามาเอง
ครับผม เริ่มต้นนี้เลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับคุณอา
ก็มีสายพันธุ์ ก็เรียกอะไรอะ
พื้นบ้าน
พื้นบ้าน
อ๋อ เริ่มต้นเลี้ยงวัวพื้นบ้าน
ครับ
เลี้ยงง่ายไหมครับวัวพื้นบ้านนี่
เลี้ยงง่ายครับ
แล้วทำไมถึงได้มาเลี้ยงสายพันธุ์บราห์มันกับโกเบครับคุณอา
สวยดีเนาะ โตเร็วด้วย
มันโตเร็วใช่ไหม
ครับ โตเร็ว
คือการเจริญเติบโตแตกต่างกันเลย
ครับ มาเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่แล้ว
ครับผม
ตัวเล็กๆ เนาะ
เมื่อก่อนวัวพื้นบ้านเลย
ใช่ ตัวเล็กๆ
ครับผม
อันนี้มันสายพันธุ์ใหม่แล้ว สวยดี โตเร็ว
ก็คือผมมองนะ ถ้าเกิดใช้คำว่าโตเร็วน่าจะเหมาะกับเกษตรกรเนาะ
ใช่ ใช่
เพราะผมมองว่าความสวยนี่มันยังบอกเป็นราคาวัวไม่ได้เนาะ
ใช่
ทุกวันนี้เขามองกันที่ราคาเนื้อ
ใช่
ครับผม ตอนนี้ด้านหลังก็ปลูกหญ้าเรียบร้อยเลย
ครับ
เยอะมากๆเลย
ครับ
ทำไมถึงมาปลูกหญ้าช่วงนี้ครับคุณอา
ก็มันไม่มีอาหารเสริมเนาะ มันเป็นอาหารเสริมของวัวเนาะ
ครับผม
ครับ
คือตอนนี้ไม่มีอะไรให้วัวกินจริงๆ
ครับ
ถ้าเราไม่ปลูกใช่ไหมครับ
เราไม่ปลูกก็ได้แต่ฟางอย่างเดียวก็
ไม่ไหวใช่ไหม
สงสารเนอะสงสารวัว
อ๋อ ครับผม
มันผอม
มันผอมเนาะ
ครับต้องมีอาหารเสริมบ้าง
ต้องมีอาหารเสริมบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะให้วัวกินฟางแล้วก็เดินตากแดดทั้งวันเนาะ
ใช่
ผมเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีหญ้าให้วัวกินหรอกนะ
ครับ
อากาศร้อนมากๆเลย
อากาศร้อน ก็ต้องปลูกเองอย่างนี้แหละครับต้องหามาปลูกเอง
ครับผม
ปลูกเสริม ให้มันกินตอนกลางค่ำกลางคืนมันหิว วัวมันกินฟางมันหิวน้ำ
ครับผม
ตอนเช้ามาไม่เหลือเลย
น้ำนี่แหละครับ
ครับ
ตอนกลางคืนทำไมต้องให้วัวกินฟางครับคุณอา
ก็ไม่มีอาหารเนาะต้องให้กินตลอดมันลุกขึ้นมาก็ได้กินตลอด
อ๋อครับผม
เป็น
อย่างน้อยก็พอมีให้กินเนาะ
ครับ
ครับผม แสดงว่าก็ให้กินตลอดเวลาเลย
ใช่
อ๋อ
ตื่นเช้ามาไม่เหลือ
ฟางนี่แหละครับ
ฟาง
ตอนนี้ก็มารอเข้าคอกนะผู้ชมครับ ถ้าใครอยากให้วัวเข้าคอกง่ายๆนะครับ ให้เอาหญ้าไว้ให้กินตอนเย็นนะครับ มันจะรอเข้าคอกเลย ไม่ต้องไล่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไล่
อ๋อ
วิ่งเข้าเอง
วิ่งเข้าเองเลย
วิ่งเข้าเองเลย
ผมว่านี่เป็นเรื่องที่ดีนะ ไม่ต้องเหนื่อยตอนเย็นนะครับ ตอนนี้คุณอาก็กำลังเปิดคอกวัวนะครับ
แย่งกันเข้าแล้ว
แย่งกันเข้าเลย
มาแล้วมาแล้ว
เราเตรียมแค่หญ้ากับน้ำ
น้ำ
ครับผม อันนี้เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ครับนี่แม่พันธุ์ นี่วัวสาวมีวัวสาวสองสามตัว
ครับผม โอ้ผู้ชมครับ ตอนนี้วัวกำลังเข้าคอกนะครับ มันรีบมากเลยนะคุณอาเนาะ
<laughs> ใช่
ส่วนมากวัวที่นี่ผสมพันธุ์ยังไงครับคุณอาตัวหรือหลอด
หลอดครับ
ทำไมถึงเลือกผสมหลอดครับ
หลอดด้วย มันไม่ค่อยมีพ่อพันธุ์
อ๋อ มันไม่ค่อยมีพ่อพันธุ์
ก็ต้องผสมหลอด
ครับผม โอ้ดูมันรีบผู้ชมครับ มันรีบมากเลยนะครับ เชือกยังไม่แกะเลยเนี่ย <laughs> โอ้
วุ่นวายแล้ว
มันวุ่นวายแล้ว มันรีบมากเลย
รีบมากเนี่ยโกเบ
อันนี้โกเบ
ชันโกเบ
ดีกว่าบรามันไหมคุณอาหรือว่าไง
มันก็เท่าๆกันเนาะ
คล้ายๆกันใช่ไหมครับผม ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะผู้ชมครับ
ยังผูกไว้อยู่
อ๋อครับสอบถามนิดหนึ่งครับ
ครับ
วัวบรามันกับวัวโกเบที่เลี้ยงนี่ อันไหนกินง่ายดูแลง่ายครับ
บรามันครับ
บรามันเหรอ
ครับ บรามันดูแลง่ายกว่า
ครับผม
โกเบดื้อ
โอ้อย่างนั้น
โตเร็วนะ
แต่มันโตเร็ว
ครับมันโตเร็ว
โตเร็วก็คืออัตราการแลกเนื้อใช่ไหม
ใช่ใช่
มันอ้วนง่ายใช่ไหม
อ้วนง่าย
อ๋อ
โกเบ
ครับผม แต่ถ้าเป็นบรามันนี่ ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่
ครับผม คิดว่าเรามาถูกทางไหมครับที่เรามาใส่โกเบนี่
ครับ มาถูกทาง โกเบเลี้ยงง่าย
ครับผม เลี้ยงง่ายโตเร็ว ใครแนะนำให้เลี้ยงโกเบครับคุณอา
ก็เห็นตลาด ทางตลาดนะครับ
ครับผม
มีแนะนำ
คุณอาครับ คือเมื่อก่อนนี่เลี้ยงวัวไทยบ้าน
ครับ
แล้วก็กลับมาเป็นบราห์มัน
ครับ
พอบราห์มันเสร็จแล้วนี่ตลาดต้องการพันธุ์เนื้อ
พันธุ์เนื้อครับ
คุณอาก็เลยใส่โกเบ
ใส่โกเบ
ตอนนี้คิดว่าทำถูกแล้วใช่ไหม
ครับ
เราต้องเลี้ยงตามตลาด
ครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
ตอนนี้ทางตลาดเขาต้องการวัวเนื้อเนาะ
อ๋อ ไม่เน้นวัวสวยแล้ว
ครับ
เน้นวัวเนื้อแทนแล้ว
วัวเนื้อแทนแล้ว
ครับ ครับผม
จำหน่ายเร็ว
จำหน่ายเร็ว
ครับ ราคาดีด้วย
ราคาดีด้วย
ครับ
สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณอาฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ ไม่ยากครับ การเลี้ยงวัวเรานะครับ ต้องหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยๆ มาเลี้ยงนะครับ
ครับผม
ที่ตลาดต้องการ แล้วก็ต้องไปศึกษาทางตลาดด้วยครับ
ว่า
ต้องการวัวสายพันธุ์ไหนครับ
ครับผม
ครับ แค่นี้แหละครับ
ครับผม
เลี้ยงง่ายครับ